สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถกระบะนะคะ Isuzu D-max Hi-lander นะคะ ตัว Stealth นะคะ 1.9Z นะคะ ทะเบียน 2ขอไข่ฮอนฮก4711 กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นรถกระบะนะคะ 4 ประตู สีดำคันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ค่ะเลขไมล์ใช้น้อยมาก ๆ เลยอยู่ที่ 76,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทค่ะลูกค้าคะค่ะเดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันเนาะว่าคันนี้เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะ รถของเขานะคะจะมีสัญลักษณ์นะคะ Isuzu นะคะโครเมียมอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็กระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำมีคิ้วนะคะ สีเทานะคะ ค่ะ สีเทาเป็นในส่วนของค่ะแกมในส่วนของโครเมียมนะคะ ลากยาวมาจรดในส่วนของไฟของเขาเลยนะคะ ไฟของเขาเดิมๆจากโรงงาน Isuzu เลยนะคะ ไม่มีแตกใดๆเลย ไม่มีคราบเหลืองใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของกันชนนะคะ ด้านหน้านะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นช่องลมนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถของเขานะคะ ยังคงชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้าคะค่ะ ปียาง 2019 นะคะ ค่ะ เป็นยางแม็กนะคะ 18 นิ้วนะคะ 255/60R18 นั่นเองค่ะลูกค้าคะ ค่ะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงาน Isuzu เลยนะคะ ค่ะ มีสัญลักษณ์นะคะ Highlander นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ เป็นในส่วนของหนังสือตัวโครเมียมเนาะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะจะมีในส่วนของบันไดด้านข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มือจับของเขานะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ จะมีเบ้ารองมือจับนะคะ มีสัญลักษณ์ D-Max เนาะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับบอดี้รถสีดำนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ สภาพโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ Isuzu D-Max นะคะค่ะ ตัว Z นะคะค่ะอยู่ครบทุกตัวอักษรเลย มีกล้องถอยหลังให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกันชนด้านท้ายมาให้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ แม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะด้านข้างฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยค่ะ กระจกด้านท้ายเขานะคะ มาพร้อมกับไล่ไฟนั่นเองค่ะ มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนเนาะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของค่ะด้านในกันนะคะ ว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างเนาะค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะลูกค้าคะเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังค่ะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ อาจจะมีในส่วนของรอยย่นจากการใช้งานนิดหน่อยค่ะ ลูกค้าคะค่ะนี่เลยนะคะค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าคะค่ะหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีระบบนำทาง Navigator ให้นะคะ ลูกค้าค่ะมีกล้องถอยหลังให้เนาะค่ะ สามารถเลือกโหมดในส่วนของ AM FM นะคะ เล่น CD ได้นะคะ ลูกค้าคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์ของเขานะคะ ปรับออโต้นะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์กระปุกเกียร์ manual ค่ะ ลูกค้าคะ ค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ มีช่องเก็บเอกสารให้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ2ช่องนะคะ ลูกค้าคะค่ะ แล้วก็บนเพดานของเขานะคะ ที่บังแดดนะคะ ยังคงสมบูรณ์นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บแว่นกันแดดแว่นสายตานะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบรถคันนี้นะคะ สนใจจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ที่เบอร์ 095-914-3563 ค่ะ ค่ะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ สาขา 2 จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจที่จัดไฟแนนซ์แต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพเนาะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองเนาะ ค่ะอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ ติดต่อหาน้องพัดเพื่อปรึกษาในส่วนของเงื่อนไข ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างคลิปเนาะค่ะ ติดต่อเข้ามานะคะ ถ้าหากว่าช้าอาจจะ อดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะ ลูกค้าคะค่ะ เจ้าของเดิมเขารักษาได้ดีมากๆเลยนะคะ สภาพภายในนะคะ สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะคันนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ประตูน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เพจต่างๆนะคะ ยังเดิมๆนะคะชัดเจนอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับรอยแกะใดๆเลยนะคะ ซึ่งเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ ไม่มีตัดแต่งโครงสร้างนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เพดานด้านบนนะคะ สะอาดไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยเจิมเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะมีช่องเก็บเอกสารให้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีที่ห้อยสัมภาระให้หนึ่ง อันนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูของเขานะคะค่ะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังคงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจท่านไหนเป็นพิเศษไหมคะที่ตามหารถนะคะ เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์แมนนวลนะคะค่ะ ติดต่อมาที่น้องพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้เนาะค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีในส่วนของพรมนะคะ ปูพื้นมาให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Isuzu นะคะ D-Max คันนี้นะคะค่ะ เป็น Hi-lander นะคะ Stealth นะคะ 1.9 ตัว Z นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สีดำปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซลเนาะค่ะ เลขไมล์ใช้น้อยมาก ๆ เลยอยู่ที่ 76,000 กิโลเมตร โดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ มีกุญแจสำรองให้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ มีถุงลมนิรภัยให้ 2 ลูกนะคะ ลูกค้าขาถ้าหากว่าสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัชจะพาไปรีวิว รถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ